มหาพิบัติภัยในประวัติศาสตร์ ในวันหนึ่ง ในปีคริสตศักราช 535 ถึง 536 หรือปีพุทธศักราช 1078 ถึง 1079 มีการบันทึกไว้ว่า โลกค่อยๆมืดลงมืดลง จนไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยในบางพื้นที่ บางพื้นที่เห็นแสงอาทิตย์ร่ำไรเพียง 4 ชั่วโมง อากาศหนาวเย็นไปทั่วโลก มีฤดูหนาวที่ยาวนานที่สุด ที่มีบันทึกในประวัติศาสตร์ ยามค่ำคืนก็ไม่เห็นแสงจันทร์ หรือเห็นลางๆสลัวสลัวในเงามืด และทุกคนก็เข้าใจว่า พระอาทิตย์กำลังจะดับลง อากาศแห้งแล้ง น้ำจากแหล่งต่างๆ หายเกือบหมด ความแห้งแล้งครอบคลุมไปทั่วโลก ทั้งจากบันทึกในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นอินเดียและจีน โดยในจีนเอง เมืองสีอานก็บันทึกว่า คนตายไปมากกว่า80%มีรายละเอียดตัวเลขที่สำคัญ คือมีพระอาทิตย์มืด ในวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 1078 ไปจนถึงวันที่ 24 มิถุนายน ปี 1079 หรือดวงอาทิตย์มืดประมาณ 15 เดือน นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า ภูเขาไฟระเบิดที่อินโดนีเซียทำให้เกิดควันปกคลุมโลกจนไม่เห็นดวงอาทิตย์ เขาสันนิษฐานจากหลักฐานทางธรณีวิทยาว่า เกาะสุมาตรากับเกาะชวานั้นเป็นเกาะใหญ่ยาว เนื้อเดียวกัน แต่เกิดการระเบิดใหญ่ของภูเขาไฟการากาตัว ทำให้เกาะทั้งเกาะหักกลางลง กลายเป็นเกาะสุมาตรา เกาะการากาตัว และเกาะชวา ซึ่งตอนนั้นลพบุรีคือเมืองชายทะเลนั้น ก่อนน้ำจะแห้งลงมาเป็นบางกอก สิ่งหนึ่งที่ในจอห์นแบล็กและอีกหลายๆคนสงสัย ทำไมเหตุการณ์นี้ไม่มีบันทึกจริงในหนังสือประวัติศาสตร์โลกที่สอนกันในโรงเรียนและมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วโลก พวกเราก็ฟังประวัติศาสตร์โลกมามาก แต่ไม่เคยเห็นกันใช่ไหมคะ แต่จากข้อมูลนี้ทำให้วิเคราะห์ได้ว่า พิบัติภัยที่ทำให้โลกเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือนั้น 2 ครั้งเกิดขึ้นที่อินโดนีเซีย เหตุเกิดครั้งแรก การระเบิดของอภิมหาภูเขาไฟ ดานัวโทบา ซูเปอร์วอลคาโน ที่ดาบัวโทบา มีขนาดเล็กกว่าเยลโลสโตน แต่การระเบิดของดานัวโทบา พ่นเถ้าถ่านออกมามากกว่า ถึง 4 ถึง 40 เท่า นี่ไม่แน่ใจนะคะว่า 4 หรือ 40 เท่าของเยลโลสโตน ที่มีผลทำให้โลกมืดมิดไปหมด สัตว์และพืชตายหมด เถ้าถ่านจากดาโนโทบาไปปกคลุมเนปาลหนา 8 เมตร อินเดียหนา 16 เมตร และจีน 16 เมตร มาถึงเมืองไทยกันบ้าง เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง วังชิ้นที่เป็นชายทะเล น่าจะมากกว่า 16 เมตร เพราะหลักฐานจากซิลิก้าที่เราขุดมาทำเครื่องใช้เซรามิกกัน เป็นเครื่องบ่งชี้อย่างชัดเจน เหตุเกิดครั้งที่สองก็เรื่องที่จะเข้าว่า ที่การากาตัวระเบิดครั้งแรกทำให้เกาะขาดจากกันเป็นเกาะสุมาตราและชวา และเชื่อว่ามีคนรอดตายจากแอตแลนติก รอดตายจากอนาคูนาดี รอดตายจากซูเมเรียนและอินคา พร้อมบันทึกเหตุการณ์ต่างๆ แต่ทุกคนบางกลุ่มที่มีอิทธิพลมากที่เก็บรักษาประวัติศาสตร์และข้อมูลนี้ไว้ และนำมาใช้ในการควบคุมโลก ก็คืออิลูมิเนติที่ใช้กลไกผ่านกลุ่มเมซัน กลุ่มไซออนิส และกลุ่ม NWO มาจนปัจจุบัน ก็ยังปิดหูปิดตาของประชาชน ไม่ให้รู้เท่าทันเหตุการณ์ เพราะหากรู้เท่าทัน จะปกครองโลกควบคุมเศรษฐกิจไม่ได้ เช่นความลับที่พีระมิดกีซา หรือโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำแห่งแรกของโลกในปัจจุบัน ส่งไฟฟ้าแบบไร้สายหรือไวเลสนั่นเอง และพอมาในปัจจุบัน นิโคลายเทสลา มาค้นพบคิดระบบไฟฟ้า และจะนำระบบการแจกไฟฟ้าฟรีนี้มาใช้ แต่ว่าโดนผู้บริหารฝ่ายสวอเตอร์ตัดตอนเสียก่อน มิฉะนั้นแล้ว ก็จะใช้น้ำปั่นไฟฟ้าขายไม่ได้ แล้วก็เอาไฟฟ้ามาเป็นกลไก ควบคุมวิถีชีวิตของพวกเราจนทุกวันนี้ โดยไม่พัฒนาพลังงานที่สะอาด ไฟฟ้าจากพลังงานน้ำ ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ และดีที่สุดก็คือ เอาไฟฟ้าที่อยู่รอบๆตัวเรา มาใช้แบบที่เทสลาทำแล้วโดนก่อวินาศกรรม ไม่ให้สำเร็จทันเวลาแค่นั้นเอง การส่งไฟฟ้าโดยไม่ใช้สาย ดร.ก้องเพชรก็ทดลองทำสำเร็จแล้วด้วยนะคะ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น และอย่าเห็นในสิ่งที่เชื่อ ทุกอย่างต้องศึกษาค้นคว้า คิดพิจารณาวิเคราะห์ และสรุปตัดสินใจ ด้วยตัวของท่านเอง ดังนั้นวิกฤตการณ์ที่เลวร้ายที่จะถึงนี้ ตัวท่านเองตอบตัวท่านเองได้ดีที่สุด ว่าจะเคลื่อนไหวอย่างไรเมื่อไร และจากข้อมูลสถานที่ที่ปลอดภัยมากที่สุด อันตรายน้อยที่สุดในยันแผนที่ที่สีขาวนั้น นับจากแนวดอยเต่า ลี้เกาะขาทุ่งเสลี่ยม ผีปั่นน้ำ เขาพรึงน้ำปาด ชาตรการ นครไทย ทับเบิก น้ำหนาว ภูกระดึง ภูเรือ จรดวัดหลวงปู่เขาอนาลโย ขึ้นไปทางเหนือคือสถานที่ที่น่าจะไปสร้างที่หลบภัยกันมากที่สุด ถือเป็นโซน A ในพื้นที่โซน A ที่ว่าปลอดภัยนี้ ก็ต้องอยู่สูงกว่าน้ำทะเลอย่างน้อย 235 เมตรด้วยกันนะคะ บางพื้นที่ในเขตโซน A ต่ำกว่า 235 เมตร ก็อยู่ไม่ได้ค่ะ เพราะน้ำก็จะซึมเป็นทะเลสาบภายหลัง และในพื้นที่โซน A ที่เป็นที่ราบที่นา ก็จะยุบตัวจากแผ่นดินไหว และหากอยู่ในใกล้แนวคลองชลประทานแม่น้ำคลอง ใต้เขื่อนต่างๆ ก็อาจจะต้องถูกน้ำท่วม เมื่อแผ่นดินไหวเขื่อนพัง เช่นเชียงแสน แม่สาย ท่าเข้าเปลือก น้ำมีโอกาสท่วมสูง จากถนนหน้าบ้านถึง 40 เมตร หากเขื่อนจีน 8-14 แห่ง แตกลงมาจาก 12 ปันนา ส่วนพื้นที่สีขาวที่ต่ำลงมาและสูงเกิน 1,000 เมตร ถือเป็นโซน B ที่ยังมีโอกาสโดนน้ำตกใส่ได้ พื้นที่สีขาวที่อยู่ระหว่าง 600 ถึง 1,000 เมตร ถือเป็นโซน C ที่น่าจะโดนน้ำกระแทกจากคลื่นกระทบฝั่ง ที่น้ำทะเลเคลื่อนมาประทะเขากระแทกไป กระแทกมา ส่วนพื้นที่สีขาวที่อยู่ต่ำกว่า 600 เมตร ถือเป็นโซนดีเดย์เพราะน้ำกระแทก กระทบแรงมากๆ โอกาสรอดยากมากๆ วัดกันที่ดวงจริงๆค่ะ สำหรับเรื่องสนามแม่เหล็กโลกย้ายที่ใหม่ ย้ายตำแหน่งใหม่นั้นมันเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้ว มันยังแกว่งอยู่ มันยังไม่นิ่ง และมันยิ่งแกว่งมากเท่าไหร่ ภัยธรรมชาติก็จะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น ทีนี้เมื่อมันได้จังหวะลงล็อกตำแหน่งใหม่บนโลก มันก็จะมีผลให้พื้นที่ต่างๆบนโลก ปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายตำแหน่งไปด้วย คือโลกขยับเอียงทางกายภาพจริง เช่นไทยย้ายขึ้นสูง ไปอยู่ตำแหน่งกรุงปักกิ่ง มองโกย้ายขึ้นไปเป็นขั้วโลกเหนือ ส่วนเรื่องการย้ายทางกายภาพนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้น้ำในทะเล มหาสมุทรทะเลสาบกระชอกกันไปไปมามา เกิดคลื่นกวดไปกวาดมา กระทบไปกระทบมา ดังนั้นแล้วพื้นที่สีขาว แนวเขาตะนาวศรีอุทัย กาญ เพชร ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ นคร พัทลุง นาทวี สันกาลาคีรี สุขิริน และแนวชัยภูมิ แก่งเคราะห์ลงไป ปากช่อง เขาใหญ่ วังน้ำเขียว เขาพระวิหาร เป็นเขตอันตราย จากการกวาดล้างของน้ำ ที่จะไหลกระแทกเข้าไป ไหลกระแทกเข้ามา หากท่านไม่มีห้องใต้ดินที่มั่นคงแข็งแรงจริงๆ แบบนี้ Waterproof Air Locked แล้ว โอกาสรอดก็คือดวงกับบุญค่ะ หากสงสัยเพราะน้ำไม่ได้ค่อยๆขึ้นแบบน้ำท่วม หรือน้ำป่าไหลหลาก น้ำมันกระแทกกระทัน แบบที่เห็นเกิดขึ้นกับแหลมพรหมเทพอย่างไรอย่างนั้นกันเลยล่ะค่ะ ชีวิตคนเรานั้นเกิดมาตั้งอยู่และดับไป ทำอะไรไม่ได้ ก็ภาวนาพุทโธไปนะคะ และสวดมนต์ไปเรื่อยๆค่ะ